สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดินะครับเป็นเหรียญดวงโพธิญาณนะครับ หลวงปู่ดู่นะครับ ซึ่งหลวงตาม้าท่านจัดสร้างนั่นแหละครับโลหะ ท่านก็มาถอดพิมพ์นะครับ ซึ่งคาดกันว่าหลวงดวงโพธิญาณต่อไปอนาคตน่าจะมีราคาแพงมากนะครับ องค์นี้นะครับ หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนาจารย์ด้วย แล้วก็เลี่ยมเงินแท้กันน้ำพร้อมใช้นะครับ มีพระธรรมธาตุเสด็จสวยๆนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนี่ด้านหน้านะครับ ให้ชม เลี่ยมมาแล้วนี่ครับด้านหลังหลวงตาม้าท่านจะจารนะครับ ก็ถ้าองค์ไหนท่านเทเองแล้วก็เสกเองท่านก็จะจารนะครับ แต่ปกติของหลวงปู่หลวงตาม้าเนี่ยเวลาทำพระผงจักรพรรดินะท่านจะให้พระเณรหรือว่าท่านเนี่ยเทกันในวัดแม่ชี นะครับต่างกับหลวงปู่ดู่นะครับ ซึ่งบางทีก็เป็นญาติโยมนะครับ ญาติโยมที่มากราบท่านก็มาเทกันช่วยกันเทนะครับ นี่ผมถ่ายหน้าร้านแม่ทองใบซึ่งเป็นร้าน เลี่ยม เงินที่ผมชอบมากนะครับฝีมือเลี่ยมมาดีเลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยมเงินเพราะว่าทองนี่แพงนะเลี่ยมเงินถูกกว่าประหยัดกับตังในกระเป๋ากว่านะครับ แล้วก็ ห้อยใช้ปลอดภัยนะครับ ไปไหนสบายไม่ต้องไปคอยระวังมากมายถ้าเลี่ยมทองต้องระวังนะจะถอดจะอะไรต่างๆนะครับเลี่ยมเงินเนี่ยบางทีถอดวางไว้อะไรต่างๆก็ยังปลอดภัยไม่ค่อยมีคน ไอ้นั่นมากไม่เหมือนทอง แต่จริงๆแล้วมูลค่าพระข้างในผมว่ามากกว่านั้นเยอะนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ผมถ่ายให้ชม นะครับ มีพระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลยนะครับผม แล้วก็ผมก็จะถ่ายนะครับ ตอนที่ยังไม่เลี่ยมนะครับ นี่เป็นลักษณะของยังไม่เลี่ยมกรอบ นะครับ ก็จะมี พระผงนะครับ มีพระธรรมธาตุเสด็จเยอะเลย นะครับ ก็เลยตัดสินใจเป็นเลี่ยมนะครับถ่ายโคสซับใกล้ๆกะว่าถ้าลูกค้าท่านสนใจก็ ตอนหลังมาเปลี่ยนใจตอนแรกว่าจะใช้เองจะบูชาเองเปลี่ยนใจก็คืออ่ะไหนลองถามลูกค้าก่อน ถ้าท่านใดสนใจก็จะเปิด อย่างเป็นรอยเลี่ยม ถ้าไม่สนใจเดี๋ยวผมเข้าไปแอลห้อยเอง นี่เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่ หลวงตามากระจารเห็นรอยจานหลวงตาม้าอยู่ นะครับ พระธรรมธาตุก็เสด็จเพียบนะตรงแววๆนั่นคือพระธรรมธาตุ นะครับ นี่ก็ใส่ด้านหน้าโค้ดอัพอีกทีให้เห็นกันสวยๆ นะครับ พระธาตุธรรมธาตุเสด็จเป็นเกล็ดเลยนะครับ มีคนห้อยแล้วก็ไปกราบเกจิพระเกจิหลายท่านก็บอกมีความสว่างมาก แล้วก็ มีประสบการณ์แล้วนะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภเยอะแยะเลยตอนนี้ มีประสบการณ์ปืนผาหน้าไม้ยิงกันไม่ออก นะครับ สวยสดงดงาม นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ ร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 096 954 0808 หรือ 081 203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง นี่ครับผมให้ชมต่อนะครับ ให้ชมต่อ สวยสดงดงามนะครับรอยจารของหลวงตาต่อไปพระของหลวงตาม้าน่าจะมีราคาแพงมากนะครับผม น่าจะมีราคาแพงมากตอนนี้แนะนำให้ท่านใดที่ ยังไม่มีนะครับเก็บสะสมได้นะครับเริ่มเก็บสะสมได้แล้วนะครับผม ต่อไปน่าจะมีราคาแพงมากนะครับเพราะว่าผู้คน นะครับว่าบูชาแล้วเกิดประสบการณ์มากองค์นี้ก็เอาไปกำสวดคาถาจักรพรรดิได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม